เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปายชื่นชอบพี่กิตทีแมนดาวมาก เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของปายเลยทีเดียว ในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ สิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา กิตทีแมนดาวก็ได้ไปร่วมงาน เลยมีหลายคนถามปายมากมายว่าได้เจอไหม ได้ถ่ายรูปคู่ไหม ปายตอบคำถามนี้โดยโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า มีคนถามเข้ามาเยอะว่าได้ถ่ายรูปคู่ไหม นี่คงเป็นรูปคู่รูปแรกของปายกับพี่กิต ดีใจที่ได้เจอนะครับ พี่อาจไม่รู้จักปาย แต่ปายรู้จักและชื่นชอบพี่มากๆ ไว้เจอกันงานหน้านะครับ พี่ My Idol งานนี้แฟนคลับกดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่า เหมือนเห็นตัวเองตอนเจอนุกกับปาย แต่ได้แค่แอบมองอยู่ห่างๆ บอกเลยว่าเอ็นดูปายจัง เชื่อว่างานหน้าปายต้องมีโอกาสได้พูดคุย ได้ถ่ายรูปกับกิจแน่นอนจ้า